สวัสดีค่ะ Athletes Unlimited ลีกของสหรัฐอเมริกาก็ได้เดินทางมาถึงซีซั่นที่ สี่ แล้วนะคะ พี่นุช Nootsara Tomkom ก็ได้เข้าร่วมเล่นในลีกนี้อีกครั้ง และสัปดาห์นี้ก็ได้อยู่ทีมสีม่วงของเดลาครูซด้วยค่ะ ส่วนผู้เล่นคนอื่นๆที่คุ้นหน้าคุ้นตากันก็ได้แก่ อเบอร์คอมบี้ ดิกสัน โคจิมะ อลิชากราชิลเดส ล่าสุดในนัดแรกพี่นุชก็พาทีมสีม่วงเอาชนะทีมสีทองไป สองต่อหนึ่ง เซต และคะแนนสะสมของพี่นุชก็อยู่อันดับ สิบ ของตารางค่ะ แอดได้ไปดูโพสต์ย้อนหลังของ Athletes Unlimited ผ่านทาง X หรือชื่อเดิม Twitter ก็เห็นว่ามีโพสต์ถึงพี่นุชเยอะมากๆเลยค่ะ เลยเอามาให้ชมกันนะคะ อันนี้ทางลีกตัดวิดีโอและเสียงของพี่นุชระหว่างเกมมาให้ชมกัน
For someone who's had such a decorated career, she still has so much fun.
ส่วนอันนี้เป็นการเคาน์ดาวน์หนึ่งสัปดาห์ก่อนเปิดลีก และเมื่อตอนที่ Volleyball World ประกาศว่าจะมีการถ่ายทอด Athletes Unlimited บน วี บี ที วี ทาง Volleyball World ก็ได้นำภาพของพี่นุชขึ้นมาโปรโมทด้วยค่ะ โปรโมทการฝึกซ้อมก็มีรูปพี่นุชด้วย ส่วนโพสต์นี้บอกว่า รอแทบไม่ไหวแล้วที่จะได้เห็นทั้งสองคนในสนาม และทางลีกก็ได้โพสต์คลิปนี้อีกครั้งพร้อมบอกว่า Nootsara Tomkom และมานามิโคจิมะอยู่ทีมเดียวกันในสัปดาห์แรก ส่วนโพสต์นี้ก็เป็นโพสต์ระหว่างการฝึกซ้อมที่เป็น combination ของพี่นุชและคาริส โพสต์นี้บอกว่าอยู่ในอารมณ์นี้เพราะเกมจะเริ่มต้นในวันพรุ่งนี้ โพสต์นี้บอกว่าสิ่งที่คุณชอบที่จะเห็นคือสิ่งนี้ ส่วนโพสต์นี้บอกว่าการเซตมือเดียวจากต้อมคำและตบลงไปโดยแคฟฟี่ ซึ่งแคฟฟี่ก็ได้มารีโพสต์พร้อมพูดว่านุชซี่ด้วยค่ะ
Two points so far for her since coming in.
Tomkom, Caffey, good night now.
We just gotta check to make sure there's not a hole in the floor over there on that side. Caffey, she's been hitting the gym. What'd she have for breakfast?
ทางลีกก็ได้โพสต์ถึงพี่นุชเยอะมากๆเลยนะคะ นี่แค่ช่วงสัปดาห์แรกเท่านั้น พวกเราก็สามารถไปกดไลค์ กดแชร์โพสต์ของทางลีกได้ทั้งทาง Twitter Facebook Instagram กันได้นะคะ ลีกจะได้นำรูปและคลิปของพี่นุชมาฝากพวกเรากันอีก